ชุดหุ่นฝึกหัดและสอนช่วยชีวิตฉุกเฉิน ออกแบบมาเพื่อใช้ในการสอนกดหน้าอก และใช้เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจในภาคประชาชน โดยชุดหุ่นประกอบไปด้วย 1. แผ่นผ้าใบ เพื่อติดตั้งหุ่น CPR พร้อมแสดงขั้นตอนกดหน้าอก และ QR Code วิดีโอเกี่ยวกับชุดหุ่นต่างๆ 2. หุ่น CPR ติดตั้งบนแผ่นผ้าใบ 3. เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจแบบจำลอง พร้อมแผ่นนำไฟฟ้าใช้แปะบนภาพผู้ป่วยจำลอง สิ่งที่ผู้เรียนต้องเตรียมมาเอง สิ่งของที่มีน้ำหนักเพื่อตั้งโทรศัพท์มือถือ ขั้นตอนการกดหน้าอกช่วยชีวิต วางเข่าให้หุ่น CPR อยู่ระหว่างกลางของเข่าทั้งสองข้าง วางสิ่งของที่มีน้ำหนักเพื่อตั้งโทรศัพท์ วางโทรศัพท์โน้ตบุ๊กหรือแท็บเล็ตให้ตรงกึ่งกลางของแผ่นผ้าใบ ผู้เรียนจะต้องสังเกตในกล้องวิดีโอ ให้เห็นท่าทางการกดหน้าอก เพื่อให้วิทยากรตรวจสอบความถูกต้องของการกดหน้าอก